เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ และวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Resident Evil 3 กันอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็ part 2แล้ว ซึ่งตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในด่านต่อไปแล้วหลังจากที่เราผ่านตัว demo มาได้นะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเนเมซิสเราหายไปไหน และก่อนอื่นขอฮิวก่อน ผมมีสเปรย์อยู่นะตอนนี้ เดี๋ยวเราใช้สเปรย์ก่อน test สเปรย์สิ เอ๊ะ ใช้เลยดีไหมใช้เลยดีกว่า โอ้โห กลับมาเป็นไฟเลยอะฉีดทีเดียวนี่กะแบบเอาฮิวแบบว่าหายเจ็บกันเลยทีเดียว แค่สเปรย์อันเดียวเนี่ยนะ แล้วก็เจอคนคนหนึ่งนะที่บอกว่าให้เรากลับไปที่สถานีไม่ต้องมายุ่งกับหน้าที่เขานะ ซึ่งเราก็จะยุ่งอยู่ดี เพราะเราคือจิลวาเลนไทน์กันยังไงล่ะ หาของก่อนสิแถวนี้มีอะไรไหม อันนี้มีโน้ตอะ
ถ้านายเห็น generator มันมีไฟรั่ว อย่าได้ทำอะไรโง่ๆเชียว ดั่งคำพูดที่ว่าต้องปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าเราจัดการเรื่องนี้ได้ พวกเราก็จะมีตัวจ่ายไฟใช้กัน
มีปัญหาเกิดขึ้นที่ generator นะ ซึ่งเราก็น่าจะต้องแก้ไข เอ้ยหมา หมา หมา น้อง อย่า น้อง น้องอย่าทำพี่น้อง โอ้อย่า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 อู้แล้วอย่างเร็วเลย อย่างอุ้ยกระโดดกัดเลย โอ้ยน้อง โอ้ย อย่า ขอโทษนะจ๊ะ แต่มันจำเป็นอีกตัวไปไหนโอ้เพิ่งฮิวกันมาหมาดๆขอโทษนะ แต่ถ้าเกิดยิงไม่ตายก็ไปต่อไม่ได้ นี่เหรอที่เขาพูดถึงว่า generator มัน sparking แล้วมันมีปัญหานะแล้วตรงนี้ดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เลย แล้วเราก็เจ็บอีกแล้ว ดูเหมือนว่าพวกตระกูลหมาที่วิ่งเร็วๆอะไรอย่างนี้เราต้องใช้ลูกซองเดียวแล้วมั้งเนี่ย โอเค จุด save ปึ๊บ อันนี้ในนี้มีอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนกัดอีกแล้ว ไม่เรามัดระวังตัวขนาดนี้อ๋อพอเถิดพอแล้วพอ พอเถิดควรพอได้แล้ว เลิกกัดกูสักทีอ๋อเหนื่อย บนนี้มีไหมบนนี้ยังมีอีก เอาตัวนี้ก่อน1 2 3ตรงนี้1เอา1 2 2 3ผมสลวยเชียวนะโหหน้าเทาเลยครับทุกคน โชคดีตรงนี้มี herb เก็บมาเลยกำลังต้องการเลยครับ ใส่มาเลย ตรงนี้มี pick lock ไหมเนี่ย ไม่มี pick lock เปิดประตูต่อไป ซอมบี้ ไม่มี โอเค กระเป๋าอีกแล้วครับ โอเค เพิ่มกี่ช่องแล้วเนี่ย เฮ้ย save บ่อยยังเลย ตรงนี้เรา save ก่อนนะ เดี๋ยวตาย เรา save แยกกันไปเนาะ จบ part หนึ่งเราจะ save แยกนะนี่โน้ตนะ
ถึงลูกจ้างทุกคน เพื่อแก้ปัญหาโรคที่กำลังระบาดอยู่ทั่วเมือง พวกเราจำเป็นต้องดับไฟทั้งหมด เมื่อสถานการณ์อยู่ในการควบคุมแล้ว โปรดเปิดใช้งานเบรกเกอร์ทั้ง 4 หลังจากนั้นเปิดสวิตช์พลังงานหลักในห้องควบคุม เพื่อเปิดใช้งานไฟฟ้าอีกครั้ง
มันต้องมีให้เราเปิดไฟแน่เลย มันบอกว่าให้เราเปิด4สวิตช์ก่อนแล้วเราค่อยเปิดตัวพลังงาน คือยังไงวะ ลองดูลองดูอ๋อกลิ่นอะไรเนี่ย โอ้ไม่ได้อยากได้กลิ่นแบบนี้เลย กลิ่นอะไรกันนะอุ้ยกลิ่น herb กลิ่น herb หอม
ดูเหมือนแชทจะไม่ยอมกลับมาเข้าทำงานของเขาเลย ฉันก็เลยไปดูที่นั่นและ แม่งเอ้ย ฉันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในคอของฉัน ฉันพยายามล้วงคอของฉันอย่างหนักแต่ว่าไอตัวเวรนั่นมันไม่ยอมออกมาเลย ฉันเดินโซเซอย่างกับพวกขี้เมา และฉันก็ได้เห็นสมุนไพรสีเขียว ครั้งหนึ่งคุณยายเคยบอกว่าสมุนไพรเขียวนี้สามารถไล่แมลงได้ ฉันก็เลยหยิบมันมาอันนึง แล้วก็กลืนมันเข้าไป และรู้อะไรไหมไอ้พวกบ้าดีดูเหมือนจะไม่อยากอยู่ในคอนั้นอีกเลย ให้ตายสิ ฉันไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อน ฉันจะกลับไปหาแชทแล้ว ถ้ามีใครเห็นกระดาษแผ่นนี้จงจำไว้สมุนไพรสีเขียวช่วยคุณได้
ถ้าใครมีปัญหาอะไรกินไอ้เขียวนี่ จัดไปครับ กินไอ้เขียวนี่ แต่ตอนนี้ combine เรียบร้อยอะ มัน combine เพิ่มได้ไหม ถ้าเกิดเรา combine เพิ่มมันก็จะได้นี้ใช่ไหม ลอง combine ไม่ได้แล้วครับ แสดงว่านี้สุดแล้ว combine ไปไฟล์โน้ตอีกแล้ว
กุญแจสำหรับไขมันหายไป ถ้าจะเอากุญแจใหม่ต้องรอถึงสัปดาห์หน้าเลยนะ ก็เลยต้องใช้ pick lock แทน เรามีมันแค่อันเดียวเท่านั้น ห้ามทำหายด้วย ใส่ในกล่องทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้งาน และ โปรดเช็คตัวเองด้วยว่าไม่ได้หยิบกุญแจกลับบ้านไป ถ้าหากเจอแล้วโปรดนำมาคืนให้เคสด้วย
Lockpick ไหน lockpick จ้า ใช้ได้หลายงานจังเลยนะ lockpick เนี่ย ไม่คิดจะพังให้หน่อยเหรอ โอเค เปิดละเยี่ยมแต่เราดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีคนตายอีกแล้ว เอ๊ะ เช็คเช็คเช็คโอเค ตายจริง กระสุนหมดอีกแล้ว อู้ อันนี้ไม่อะไรในกล่องอะ ทำลายกันทำลาย ฮึบ เออ herb craft รอเลย combine combine ออกเป็น green herb double two คงไม่ลุกออกมานะ โอเค มาตรงนี้เหมือนเดิม ไม่มีกระสุนเลยเหรอ อยากได้กระสุนมาก โอ้ อะไรนะ เนียนเลย ไม่ต้องมาเนียนนะ อยากกินปืนโตไหม <laughs> อะไรวะเนี่ยอ๋อ อ๋อ อ๋อโออะไรเนี่ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย จิว จิว อ๋อ มันออกอะไรเราเนี่ย อ๋อ ซอมบี้ใส่ออก มันออกเหล็กเรา ยอมไม่ได้อย่างนี้ อุ้ยแล้วเป็นอะไรอ่ะ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ โอ้เราเป็นอะไรติดเชื้อเหรอ โอ้ยมึนนะมึนมึนตอนนี้มึนมาก เกิดอะไรขึ้น โอ้ยด้านหลังก็มีเหรอ ให้เตรียมตัวกันหน่อยสิ เออ โอ้โหยอันนี้ต้องใช้ลูกซองและกระสุนลูกซองจำเป็นมากๆ กำลังจะติดพิษตายตอนนี้ หาของฮิวก่อนเลย มีไปแถวนี้ ไม่มีตะกี้ถ้าเกิดเรายิงสายฟ้ามันก็จะลามไปทั่วเลย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นทริคใหม่ในการยิงสายฟ้านะ เหมือนระเบิดไหมยิงไปแล้วมันก็ตู้มทีเดียวหมดเลย เอาไปจากที่นี่กันเถอะนะจิวนะ นั่น อ๋อ ตรงนี้นี่เอง สับ4สวิชแล้วก็เปิดสวิชใหญ่ แต่ตรงนี้เปิดดูก่อนมีอะไรไหม ไม่ได้อะไม่มีตรงนี้ ปีนก่อนเลย อุ้ยลำบากมากครับ จิวดูมันติดพิษอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมียาถอนพิษไหมถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ อะไรนะ herb มันจะช่วยเราไหม เดี๋ยวเราดูมันงะ นี่ไงติด parasite เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ herb อะ use โอ้โห อ้วกแตกกันเลยทีเดียว หายแล้วครับ โคตรหยะแหยงเลยใช่หยะแหยงเหมือนกัน ไปลงกันเถอะก่อนที่พวกนั้นมันจะออกเราอีก <laughs> รีบลงเลย ลูกซองพร้อม reload พร้อมเอ๊ะเสียงอะไรไม่มี ซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่มีนะโอเคเยี่ยมไปเปิดพลังงานกัน เอ๊ะเสียงอะไร สี่สวิตช์ต้องโฮดเหรอดันสี่สวิตช์แล้วกดพลังงาน โอเคมีอีกอันหนึ่งที่ต้องไปกดใช่ไหมเอ๊ะเนียนเลยไม่ต้องมาเนียนโอ้โห2ตัว3ตัว double kill triple kill หนีไปแล้วตามทางไปเอ๊ะทางมันเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่ต้องมา stealth เนียนเห็นนะจ๊ะโอ้ด้านหลังก็ยังมี โอ้ยหลบหลบหลบ juke master juke master เอ๊ะตามบนหัวแล้วหรือเปล่านะไม่มีโอเคมาทำกันเถอะเอ้ยโอ้โหโอ้โหเจนสัมผัสได้ นี่ไม่ใช่เจนแต่นี่คือจิวเพราะฉะนั้นจิวสัมผัสได้เช่นกันว่ามีอะไรอยู่ด้านหลัง <laughs> เอ้ยเรียบร้อยโดนอีกแล้วครับ รับผิดชอบเลยนะ ออกขนาดนี้แล้วรับผิดชอบด้วยกระสุนจะหมดแล้ว กำลังจะตายครับถ้าเกิดเราโดนอย่างนี้นึงเราตายแน่นอน ไม่มียาฮิวด้วยติดพาราไซต์ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเยี่ยมสุดๆไปเลยตรงนี้ต้องมากดด้วยซึ่งมันอยู่ไหน หาประตูก่อน โอ้ยติดพาราไซต์เฮ้ยทำไมจอมันแคบลงเรื่อยๆวะ หรือว่าเอ้ยยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนอุ้ย3นัดเหมือนกันนะ เกมนี้ทุกตัว3นัด เราดูตรงนี้กันนะมีอะไรให้กดหรือเปล่าผมจำได้ว่าตรงนี้มีสวิตช์ให้กดกันแต่ว่าเรายังไม่ได้ โอ้โหบนหัวมันหลบหลีก หัวแตกไป ตรงนี้หรือเปล่าทางไปต่อเยี่ยมครับอันนี้กลับมาทำไมเนี่ยกลับไปโอเค กลับมาเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้น herb จ้า herb เลย use โอเคไฟ มาอ้วกตรงนี้แต่เริ่มเลยมา นันดาโกเร มาพร้อมสู้พร้อมสู้มากตอนนี้ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ไม่ต้องมาเนียนโอ๊ยเอ้ยเอ้ยสองที บนหัวตัวหนึ่งบนหัวตัวหนึ่ง เอ้ยไม่ได้กินหรอกบอกเลยไม่ได้กินหรอกบอกเลย เราต้องเข้ามาเปิดพลังงานในนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ถูกต้องแน่นอนที่สุด เราเปิดตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเปิดตรงนี้ ปึ๊บ F ค้าง ให้ตายเถอะเร็วๆเลย อันที่หนึ่งดูตรงนี้ก่อนมีไหม ปึ๊บขึ้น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 เร็ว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 อันนี้เอา herb ก่อนเอา herb เอา herb เจาะเข้าไปอ้าวไม่ใช่ herb เหรอ handgun โอเคไม่เป็นไร มีตัวนึงเอ้ยโอ้โหผมได้ยินเสียงอะต้องฟังเสียงดีๆไอเกมนี้ เนียนเลยนะเนียนเลยนะแถวเนี้ยเนียนเลยนะ โอ้โหเต็มเลยอะไรเนี่ย เออมาดิมาดิมาเด้มาเด้ เห็นมุมอ้าวหายไปแล้วโอเคไม่เป็นไรไม่อยู่แล้ว รีบเปิดสวิตช์นะสวิตช์อันที่2แต่อีก2อันที่เหลืออยู่ไหน ดันขึ้นไป เอออันที่2เรียบร้อยอันที่3อยู่ตรงนี้แต่ว่าเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนเอ้ยแป๊บนึงขอเวลานอกกระสุนหมดนะ กระสุนหมดนะขอเวลานอกเออ โอ้โหระเบิดมาเลยอย่างนี้ fusion time fusion time fusion time เออ ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ใช่ไหมเอ้ยตรงนี้มีสวิตช์ครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อน อันนี้อันที่2ว่าแต่เสียงอะไรไม่มีโอเคเยี่ยม เปิดสวิตช์ก่อนนะยังหาไม่เจอใช่ไหม เออเปิดเรียบร้อยอันนี้ลูกซองมาลูกซอง time มาเลยมาเลย มาเดมาเดเอาเหรอเอาเหรอลูกซองเลยนะ จะเอาก็ได้นะไม่ว่ากัน เออโอ้โหกิ้งหลบทีนึงเออ เออ ไม่แต่มันกิ้งหลบยังไงตะกี้ อ๋อกด spacebar ใช่ไหม เฮ้ยหลังเออ step มันดี spider sense ปึ๊บ หันโอ้โหเออยังเหลืออีกเยอะเอาสักเม็ดไหม อยากได้สักเม็ดไหมจะหนีไปไหนจ๊ะมานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลย จะรีบไปไหนล่ะครับโอ๊ยโอ๊ยอันนี้ข้อยกเว้นนี่ข้อยกเว้นอย่า อันนี้ไม่ได้แตกไปหนึ่ง โอเคตอนนี้เราก็มาเปิดพลังงานใหญ่เหรอหรือตามทางไป ตรงนี้มีตัวหนึ่งอยู่บนหัว โอเคกลับมาตรงนี้อันนี้ทางที่เรามา อ๋อกลับไป restore ที่เดิมใช่เพราะฉะนั้นตรงมาแล้วเลี้ยวขวาปึ๊บแล้วกลับมาที่เดิม ชืบขึ้นมาตรงนี้ เยี่ยมเยี่ยมเป็นไปตามแผน โอเคที่เหลือก็ออกไปเปิดสวิตช์ไฟ และสวิตช์ไฟก็อยู่ตรงนี้ เยี่ยมเลย โอ้โหเอาไปกิน อะไรเนี่ยโอ้โห <laughs> เจ็บหนักกระบอกเลยงานเนี้ย save ก่อน โอเค save เยี่ยม แล้วก็ไปต่อกันเถอะ ได้เวลาไปต่อ ฮึบ โอ้โหแล้วมันปิดอย่างนี้เลย ตอนนี้คือเราก็เปิดไอ้นี่ได้แล้วที่เหลือกลับไป subway ขึ้นรถไฟใช่ไหม ได้เลยแต่ มีข้อแม้เดียวนะ no nemesis นะจ๊ะ ฮัลโหลคาร์ลอสตอนนี้ฉัน restore พลังงานได้แล้ว
เยี่ยมเลย ต่อไปก็ห้องควบคุมรถไฟน่าจะอยู่ที่ออฟฟิศของบริษัท โอเค ฉันว่าฉันรู้นะว่าตึกนั่นมันอยู่ไหน จริงดิ งั้นไปเลยคู่หู อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้น ใครเป็นคู่หูเธอ
<laughs> ใครเป็นคู่หูแกกันแน่ <laughs> ไม่ได้เป็นคู่หูเป็นแค่คนร่วมงาน โอเคกลับมา แล้วก็ เอ้ยตรงนี้เหมือนเรายังไม่เคยมานะ โอเคไม่เป็นไรไปกันเถอะ เดินชิวอ่ะตอนนี้ไม่มีซอมบี้ด้วยโอ้ทางสะดวกครับ สบายบรือ เอ๊ะโอ้โหโหลดผีตะกี้มีโหลด อ๋ออะไรกันวะเนี่ยโอ้โหตะกี้มีโหลดครับ มีโหลดตะกี้มี lag ชั่วครู่เราวิ่งก่อนวิ่งเลยวิ่งเลย โหตะกี้มี lag ก็งงอยู่ว่า lag อะไรมันโหลดเนเมซิสนี่เอง อ๋อมีโดดข้ามมาด้วยโอ้ยกิ้งหลบก่อนกิ้งหลบไปทางอื่นไปทางอื่น ทางนี้มีไหมทางนี้มีไหม ต้องมาทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่โอ้ยโดนต่อยจนได้ ไปทางเดิมไปทางเดิมโอเคกิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบอย่าได้มาคว้าตัวเชียว ห่วงตัวบอกเลย ไม่ต้องโดดมาด้วยไม่คุยโอ้ย โอ้โหกิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบ spacebar spacebar juke master juke master เอาดิเอาดิเอาดิคว้าดิแน่จริงก็คว้าดิ เชือกอะมีเชือกเปล่ามีเชือกปะครับเอ้ยโอ้โหโดนต่อย <laughs> ล้มเลยคือรู้เลยว่าเจ็บแน่นอนเพราะฉะนั้น กินไปก่อนเลย มางานนี้ต้องมีเอาจริงกันบ้างละ มาเลยโหลดเนเมซิส โหลดมาเลยโหลดมาเลยมาเอ้ยเตะไม่โดนเตะไม่โดนมองหลังมองหลังจะลากไหมจะลากไหมห่างแล้วนะห่างแล้วนะห่างแล้วนะไม่ลากครับไม่ลากเพราะฉะนั้นทางสะดวกละจ้าเฮ้ยมีพุ่งมาพุ่งมาทำไมโอ้กิ้งหลบมันต่อยแรงมาก มันต่อยแรงสุดๆไม่ต้องมายุ่งมันใช่เวลามายุ่งไหมเนี่ยโอ้ขอบคุณมากครับเนเมซิสขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากไปละไม่อยู่แล้วขอบคุณสุดๆคารอสยังอยู่ไหม โอ้ยตอนนี้มันอยู่ข้างหลังฉัน วิ่งเร็วกลับมาที่สถานีกลับแน่นอนครับ กลับแน่นอน โอ้ไม่รอแล้วอ่ะกลับแน่นอนอ่ะ save ก่อนรีบ save เลยรีบ save เลยก่อนโดนซัดหน้า โอเคกด yes saving saving สวยไปแล้วครับไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อแล้วนะไม่รออ่ะเป็นใครใครก็ไม่รอทั้งนั้นอ่ะ โอ้ตรงนี้ไม่ต้องมาเปิดไม่ต้องมายุ่งอย่ามาคุยกับกุ้งโอ้โหโดดมาแล้วมาเลยมาเลย เอาดิลากไปลากไป เนี่ยเดี๋ยวจูให้ดูเลยจูให้ดูเลยเนี่ย มาสถานีอยู่ตรงนี้ กลับ เอาดิเอาดิเอาดิตรงนี้มีทางเอาดิ มาแล้ว ไม่ต้องมายุ่ง juke master กิ้งหลบไปทีนึงโอ้โหเริ่มช่ำครับ spider sense มันทำงานเนเมซิสยังอยู่ไหมยังตามไหม ตามไหมตามไหมไม่ตามแล้วโอเครอดตัวไป ชิลแล้วจ้าแล้วทำไมเพลงยังบิ้วอยู่อย่าบอกนะว่ามันยังตามอยู่อะไปเลยไปเลยเร็ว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  ตามไหมตามไหมโอเคไม่รู้ขอของก่อนกิน herb เก็บมาโอ้โหโหโหเอ้ยตรงนี้มีกล่องเพิ่งเห็นเลยนะเนี่ย pick lock ตอนนี้ชิลแล้ว pick lock ก่อนเลย pick lock จ้า ขอเป็นกิน herb เอาเป็น ลูกซอง ขอบคุณครับ ตรงนี้มีกิน herb รอเราอยู่ ตรงนี้มีกิน herb เพราะฉะนั้น craft ก่อนเลยโอเคปิงกลับไปและเนเมซิสก็ไม่อยู่แล้วโอเคเยี่ยมเฮ้ยยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอโอ้โหโดนลากเลยเอ้ยติดตะแกรงติดตะแกรงติดตะแกรงนะจ๊ะติดตะแกรงแล้วเราลากมันมานี่แล้วเราจะไปยังไงอะ <laughs> เวรแล้วทุกคนทุกคนครับซวยแล้วครับ ต้องให้มันอ้อมต้องให้มันอ้อม ภูมิปัญญา NPC ภูมิปัญญา NPC ยังไงอ้อมหลังนั่นแหละสวยครับตาม step ไป อย่าชาร์จมานะอย่าชาร์จนะอย่าชาร์จนะอย่านะอย่า กิ้งหลบโอ้โหหลบได้ไม่ต้องมาบังเฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบังไม่ต้องมาบังเลยงอน ไม่ต้องมายุ่งกิ้งหลบโอ้โหมันโดดมาตรงนี้ โดนต่อยหน้ามึนมึนตอนนี้มึนมากครับมึนมากโอ้โหมันทั้งทุบทั้งตีโหดร้ายสุดๆไปเลย ก็แต่ออฟฟิศอยู่ไหนออฟฟิศอยู่ไหน ลากลากลากไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง กิ้ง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  มองหลังมองหลังครับมองหลังอย่านะโอ้โหมันเหวี่ยงแบบไม่สนใจใยดีอันนี้ทางไปนี่ทางไปผมจำได้มาช้ามาแล้ว3 2 1กิ้งหลบโอ้ย step จุก master ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคทางนี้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  ไปเลยไปเลยโอ้โห เข้ามาไม่ได้เฮ้ยเข้ามาได้นี่หว่ามันเข้ามาได้นี่หว่า ไหนว่าเข้าไม่ได้ ใครบอกว่าเนเมซิสเข้า safe zone ไม่ได้แต่นี่ไม่ใช่ safe zone นี่หว่าลืมนี่ไม่ใช่ safe zone กิ้งหลบไม่ต้องตามมาเลยไม่ต้องตามมาเลย ไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้วโอเคกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้ว กิ้งโอ้โห เล่นเอาหนักเอาการเลยเนี่ยเลือดผมแดงแน่นอนเลย พลังงานกลับมาแล้วครับ คารอสตอนนี้ถึงห้องควบคุมแล้วเป็นไง เยี่ยม ออกตัวได้เลย โอเครอก่อนนะ เยี่ยมครับอันนี้ยังไงเนี่ย
แล้วเราจะไปที่ไหน ตอนนี้พวกเราหยุดอยู่ที่ Redstone Street พวกเราต้องไปที่ Fox Park Station
Park Station
เธอตั้งโปรแกรมเป็นไหม
โอ้โหเป็นยอดตำรวจนะทำไมจะทำไม่ได้ล่ะโอ้โหมั่นใจในตัวเองมากแต่ผมไม่ใช่ยอดตำรวจเพราะฉะนั้นทำไม่ได้ มันดูยังไงเนี่ยมันบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่Redstone Street ใช่ไหมสถานีที่1คือ RE ซึ่งเราอยู่คือ Redstone สถานีที่2คือหาตัวย่อ FA ปึ๊บตรงนี้สถานี2เป็น FA แล้วด้านล่างก็จะเป็น Raccoon Center ไอ้ Raccoon Central Station ซึ่งจะมีตัวย่อเป็นนี่และเราก็จะลงไปทาง Market Street คือเราต้องลงจากอันนี้ลงไปที่ Raccoon อ๋อคือเราต้องไป Saint Michael Clock Tower ซึ่งตัวย่อจะเป็น SA ถูกไหม ทางตรงเซนคือทางมันปิดใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ผมลากผิดอันนี้ต้องเป็น SA ใช่ขอโทษ <laughs> นี่ไงเรียบร้อย โอเคคาร์ลอสตอนนี้รถไฟทำงานแล้ว จิวเธอนี่เยี่ยมไปเลย
รีบกลับมาเลยพวกเราจะเตรียมรถไฟไว้ให้พร้อม
โอ้โหรีบเลยครับรีบกลับเลยนะรีบกลับไปเลยเพราะเนเมซิสมันอยู่ด้านหน้าเราขอเตรียมตัวก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเตรียมตัวรับงานนี้ก่อน ตอนนี้ลูกซองเรากระสุนหมด craft ได้ไหม มี gunpowder ครับกระสุนปืนกลไปก่อน เอ้ยปืนพกแล้วก็ มีระเบิด ระเบิดนี่เดี๋ยวเราปาใส่เนมิซิสได้ไหม เตรียมพร้อมหมดเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนตันหน้าแน่นอน นี่ reloading ไปเลยจ้า มาเลยพร้อมรับทุกสถานการณ์ ไม่ต้องลุกมา เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย พอตับ โอ้โห อย่าว่าแต่จิวเลย ผมก็คิดเหมือนจิว และกระสุนคือจะหมดแล้ว แล้วปล่อยได้ไหม ปล่อยไปเลยเนาะ อ๋อ มันมอง เป็นจำพวกมองไม่เห็นเหรอ เอ๊ะ ใช่ปะ ไม่รู้ โอ้ มันปล่อยเชือกอะไรไม่รู้ได้ด้วย ว่าแต่เนเมซิสไปไหนแล้วเนี่ย หายไปแล้วเนาะ ไม่ต้องมายุ่งกับดีแล้ว งอน โป้ง โป้งเนเมซิส อ้าว เน็ตหลุด